ครับพี่ครับสำหรับเรื่องของมาตรการนะครับในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่เชื้อครับก่อนที่จะมีการปิดสวนสนุกดรีมเวิลด์นะครับมันมีมาตรการยังไงบ้างครับพี่ในการควบคุมก่อนหน้านี้ครับ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่มีข่าวเรื่องกับเชื้อโควิดเนี่ยนะครับทางสวนสนุกดรีมเวิลด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีผู้คนมาเที่ยวมากมายแล้วก็มีมาตรการค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับในการคัดกรองลูกค้าหรือตรวจ เช็คลูกค้ายกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราก็มีในเรื่องของการตรวจวัดไข้นะอุปกรณ์ตรวจวัดไข้ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าไปในสวนเรานะครับส่วนเรื่องการจัดการเรื่องการฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็มีการทำความสะอาดพวก ที่ลูกค้าจะสัมผัสได้ง่ายนะครับเช่นตามห้องบัตรตามคิวไลน์ที่ลูกค้าจะสัมผัสได้ทั้งทางเข้าแล้วก็บริเวณภายในเครื่องเล่นนะฮะคิวไลน์ที่เครื่องเล่นเนี่ยเราก็ทำความสะอาด แล้วโดยเฉพาะเครื่องเล่นที่ลูกค้าสัมผัสเนี่ยเราก็จะมีมาตรการคือเราทำความสะอาดทุกครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะเว้นแล้วก็ทำความสะอาดไปทุกครึ่งชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับอีกมาตรการหนึ่งก็คือว่าเราได้มีการฉีดยาพ่นยาทั่วบริเวณทั้งสวนนะครับโดยจัดรอบเป็นระยะระยะนะฮะอันนี้เราได้ทำอยู่ก็คิดว่าจะให้ความมั่นใจกับลูกค้า เป็นอย่างมากก่อนที่เราจะมีการปิดสวน นะครับ
ครับผมสำหรับเรื่องที่2ครับก็คือทำไมดรีมเวิลด์ถึงได้มีการตัดสินใจในการปิด สวนสนุกในครั้งนี้ครับผม
จริงๆแล้วต้องขอเรียนอย่างนี้ว่า มาตรการที่รัฐออกมาก็ไม่ได้ค่อยควบคุมครอบคลุมในส่วนของสวนสนุกที่ว่าจำเป็นต้องปิดแต่ทีนี้เนี่ยทางสวนสนุกเราเนี่ยก็คิดว่าคงให้ความร่วมมือหรือว่าคำนึงถึงสังคมมากกว่านะครับแล้วก็ช่วยระมัดระวังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระมัดระวังในการที่จะแพร่เชื้อนะครับอาจจะเป็นบุคคลภายนอกซึ่งเราอาจจะผ่านหลุดการคัดกรองเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็เลยตัดสินใจกันว่าทางฝ่ายบริหารคุยกันนะฮะว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเราปิดไปสักระยะหนึ่ง เป็นการร่วมมือกับรัฐบาลด้วยในการที่ออก มติออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดำเนินการปิดสวนไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมจนถึงวันที่ 3 เมษายน นะครับ
ครับผมอีกเรื่องหนึ่งครับผมสำหรับหลังจากที่เรามีการปิดสวนสนุกนะครับผม มาตรการต่อไปที่เราจะดูแลภายในสวนสนุกกับพนักงานนะครับที่ยังคงมีการทำงานอยู่เนี่ยเราจะมีมาตรการในการดูแลเขาอย่างไรบ้างครับผม
อ๋อ ครับ จริงๆแล้วเราไม่ให้มีผลกระทบส่วนตัวของพนักงานก่อนนะครับ ในส่วนของพนักงานเนี่ยเราจะไม่ให้มีผลกระทบกับพนักงานอยู่แล้วนะฮะก็คือเราปิดสวนก็จริงแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยพนักงานเราก็ยังมาทำงานปกตินะครับเราก็จะถือโอกาสในช่วงนี้เนี่ย ช่วยกันปรับปรุงเรื่องของภูมิทัศน์เรื่องของความสวยงามเรื่องของความสะอาดนะฮะเรื่องของงานซ่อมบำรุงต่างๆเรื่องของงาน overhaul เครื่องเล่นนั่นคือเราก็ถือโอกาสช่วงนี้เราได้ทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดรับลูกค้าให้เข้ามาเที่ยวแบบได้เจอสิ่งใหม่ๆสิ่งที่สวยงาม ที่มัน ว้าวเลยนะฮะเปิดออกมาครับผม